ทุกคนเราอยู่ที่สิริโฮเทลทุกคนพรุ่งนี้เราจะไปกินข้าวมันไก่โดนต้มมีก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวด้วยตรงถนนทิพวรรณนะเขาบอกว่าร้านเนี่ยปังมากทุกคนมาลำปางต้องหาข้าวมันไก่เด็ดๆจริงๆมีเป็นหลายสิบร้านแต่ว่าที่นี่ร้านนี้นะต้องพลาดไม่ได้ค่ะทุกคนจ๋าเนี่ยห้องนอนสบายมากโรงแรมสิริเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศเนาะเรารอคอยพรุ่งนี้เก้าโมงร้านเปิดนะเราจะไปร้านข้าวมันไก่โดนต้มทุกคนจากถนนทิพวรรณหน้าตาเป็นยังไงเรามาลุ้นกันเนาะดูห้องนอนอวดซะก่อนที่เป็นอีกช่องนึงไงมีสองช่องเราลงโปรโมทให้ชาวโลกรู้ไปก่อนว่าเรานอนอยู่ที่ไหนจะเดินไปหาพรุ่งนี้จะเดินเท้าไปเลยค่ะทุกคนจ๋าดูตู้เย็นใหญ่มากแล้วก็เย็นจริงๆนะตู้นี่โคตรเย็นเลยแช่แบบเบียร์เป็นวุ้นทันทีแล้วก็น้ำแข็งนะโอ้โห เดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดูก็ได้อะ เนี่ยยังกับอยู่บ้านเลยค่ะเนี่ยแช่นะมีกระติกน้ำดูสิเห็นไหมเป็นน้ำแข็งเลยทุกคนจ้ะแล้วก็เย็นฉ่ำๆดูสิเห็นไหม เนี่ยอืมอวด นี่เห็นไหมทารุกะเราก็ไปมาแล้วอร่อยมากทารุกะอร่อยเลิศอร่อยสุดๆแต่อันเนี้ยเชียงใหม่จูสบ็อกจะอยู่ที่เชียงใหม่จ้ะทุกคนจ้ะเป็นแนวแบบผลไม้สุขภาพมีชากาแฟด้วยอยู่ตรงแถววัดเกตการามไง เอ๊ะเราก็ก่อนที่เราจะมาเช็คอินที่นี่ไงเราไป ซี เอ็ม เจ บี ย่อว่าเชียงใหม่ Juice Box จ้ะทุกคนนี่ฮะเดี๋ยวเราพาไปเดินเดี๋ยวจะมืดซะก่อนไป ทุกคนไม่ได้ว่าอะไรนะเดี๋ยวจะหาว่าแหมยังไม่ทันไปถึงร้านไก่ต้มนะฮะข้าวมันไก่ต้มตรงทิพวรรณทำไมต้องพูดก่อนอ้าว ก็มีโอกาสก็ต้องบอกต่อสิ่งดีๆก่อนล่วงหน้าให้ทุกคนลุ้นกันว่าหน้าตาเป็นยังไงทุกตรงปกไหมพรุ่งนี้แต่เรามั่นใจว่าร้านนี้เขาดีจริงจากกันเพราะว่าเวลาเรามีมารยาทถูกไหมจะทำรีวิวจะไปถ่ายร้านเขาก็ต้องโทรไปคุยก่อนเพราะบางร้านเนี่ยถ้าไม่โทรไปคุยเนี่ยไปกินทะเลอร์ทะล่าเนี่ยเขาอาจจะไม่ต้อนรับเราก็ได้ถูกไหมฮะช่องของเราเนี่ยเป็นช่องเล็กๆไง ใช่ไหมต้องให้เขารู้ก่อนว่าเป็นช่องเล็กนะไม่ได้หวังผลธุรกิจอะไรมากมายบอกต่อสิ่งดีๆเท่านั้นเองแล้วก็บางร้านบางช่องเนี่ยเออบางร้านเนี่ยเขาจะแบบโอ้โหหยิ่งมากเขาไม่ให้ช่องเล็กๆของเราไปหรอกทุกคนแต่เขาลืมไปนะว่ายิ่งช่องเล็กอะมันคือความงดงามแสดงว่าร้านเขาอะต้องดีจริงๆเขาถึงให้โอกาสเราถูกป่ะแต่บางร้านเขาจะแบบว่าอุ๊ยไม่ผ่านอะไรประมาณอย่างเงี้ยเนี่ยเราเจอแกงใต้เราไม่เอ่ยชื่อนะร้านเขาใหญ่มากนะครับแล้วปรากฏว่าก็เป็นแกงใต้ปกติเวลาเราไปรีวิวที่เชียงใหม่ลพบุรีลบราชบุรีอย่างเงี้ยฮะเราก็จะต้องไปหาแกงใต้นครศรีนะฮะทุกคนร้านนี้เขาก็แบบ บอกประมาณว่ามาหลอกขอดูช่องแหละเออประมาณอย่างนั้นฮะก็พอรู้ว่าช่องเล็กใช่ไหมแต่เราส่งคลิปไปให้เขาดูเราก็เลือกคลิปดีๆอยู่นะ อ่าโรงแรมหลีเป๊ะเกาะกูดดุสิตาไลริเวอร์แควบิดรีสอร์ทแต่บางทีก็บางคลิปอ่ะเราก็แบบลดลดลงไปบ้าง แล้วก็มีภาพโฆษณา